เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยัง มันน้ำอิหยังเนี่ย
น้ำแกง
น้ำแข็ง มีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาแอบมาทำอะไรเนี่ย
เอาไม่มีปอ
แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม
ใจ
ป้าน่าซักผ้ากับเปลี่ยน ป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้พอแล้วพอแล้วป้า พอแล้วสิไปอาบน้ำให้ป้า เกิน ฝนมันสิตกแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
เป็นหยังคือปวดท้อง โอ้ยนี่แล้วกินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ยต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี้
อีหลากินบ่ได้
ซื่อ
อิหยังก่อนปวดขี้โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำเตี่ย บ่ได้กินซ้ำ เฮ็ดอีหยังมาด่า ทำอะไร
หนูให้อายกินไง
เอาคือบ่ใส่ขวด จักบาทในนุ่มกล่องเนี่ย
มันสิกินบ่ล่ะมันสิหมดมันสิเทใส่เฮียนได้ล่ะ
ไม่กินไม่กิน
เอาเฮ็ดเล่นอีกแล้ว นานว่าแล้วมันสิบ่กินวะ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ คือได้กินอมยิ้มแท้มาดา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเป็นหยัง
อ๋อ
เป็นหยัง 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 แซ่บบ่ เป่าลูกโป่งให้น้องมาดา มาพ่อสิเป่าให้ลูกหนึ่ง ปาด ปาดเป่าลูกโป่งให้พ่อเหรอ เป่าอีกเป่าอีก
โป่งไงแล้วก็ย่านแตก
เป่าอีก เอาอีกหน่อยนึง พอแล้วพอแล้วมันสิแตก มันสิแตกมันสิแตกยังว่ามันสิแตก
เอาละอีหลา เอาอัน
พอ สิกลับบ้านแล้วอย่าลักบักม่วงพ่อน้ำส้มพ่อ เอาลักบักม่วงไปแล้วทุกคนทำยังไงดีไปแล้วไปแล้วแล้วหนีแล้ว เอาลักบักม่วงพ่อเป็นเอา ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ยตายเลยหยัง
เอาต้นให้ดี Happy
เอา Happy Birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you
Happy Birth จังได มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you
ลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง เอา น้องมาดาไปลี่อยู่ใส่วะ ปูเห็นน้องมาดาบ่ เอาคือเห็นแต่ขาวะ เอามาลี่อยู่ไหนวะเอา <laughs> มาลี่อยู่นี่ตัวเนี่ย คือมาลี่พ่ออีหยัง เอาตื่นเหมือน น้องมาดา บ่กิน
เอาเดี๋ยวพูดกิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน